โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fallen Hero นะครับผมครับผมคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวน้อง Jack-O นะครับเป็นตัวละคร Warrior ธาตุไฟตัว Limited ตัวใหม่นะครับที่มาพร้อมกับ Collaboration ของ Guilty Gear นะครับครับก่อนอื่นเลยเราไปดู skill นางก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับ skill หนึ่ง Jack-O นะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun หนึ่ง turn ถ้าอัพ skill ตรงนี้ไปก็จะเป็นโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun นะครับหลังจากโจมตีใน turn ของตัวนางนะครับ ถ้าเป้าหมายมี debuff อยู่ จะทำการ activate skill Dash Attack เป็น Extra Attack นะครับ skill Dash Attack นี้ก็จะเป็นการโจมตีเตะขึ้นไปกลางอากาศ แล้วก็ทำให้ตัวนางได้ stealth หนึ่ง turn นะ ก็คือมันจะไป combo กับไอความสามารถ stun ที่นางมีอยู่ด้วยนะครับ กด Effect Soul Burn ก็จะได้โอกาส stun เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อให้ศัตรูไม่มี debuff เลยแล้วก็มีโอกาสนะครับโอกาสที่จะ stun จาก skill ของตัวเอง ส่วน skill สอง เป็น skill passive นะครับก็คือเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ จะทำให้พรรคพวกที่อยู่แถวหลังสุดนะครับได้รับสถานะ Chain of Charon ซึ่งก็คือคนที่มี buff อันนี้อยู่บนหัวนะครับหลังจากโจมตีก็จะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun เป้าหมายหนึ่ง turn และ buff อันนี้ไม่สามารถถูกลบได้ด้วยนะครับเอาง่ายๆคือเอาใส่ให้เพื่อนคนนั้น คนนั้นจะได้โอกาสที่จะโจมตีและติด stun มาฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งดีมาก และถ้าพรรคพวกคนนั้นโจมตีนะครับ แล้วศัตรูติด stun ก็จะทำการเร่งเกจทั้งทีมนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยถ้าอัพเต็มก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราโจมตีแล้วติด stun นะครับ และก็สามารถทำงานได้ทุกๆสาม turn skill สามนะครับ เป็นโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมาย skill ที่สามนะครับจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเองก่อนนะครับสอง turn ก่อนที่จะโจมตีศัตรูหนึ่งเป้านะครับ และถ้าศัตรูตายนะครับจะได้ Extra Turn และ skill นี้จะไม่สน def เป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเป้าหมายติด debuff อยู่ damage ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ เรียกได้ว่าเป็น skill เป้าเดี่ยวที่แรงมากเลยนะครับ สามารถ burst ได้เลย สามารถ one shot ได้ง่ายๆเลยนะครับ skill นี้ ส่วน stat นะครับก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ พันสองร้อย ก็เป็นค่อนข้างสูงเลยนะครับ และก็มีเลือดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วน speed ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ อยู่ที่ ร้อยเก้า defense ก็สูงนะครับ ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็มี cri rate ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมี cri damage ด้วยนะครับ เป็นแค่ไม่กี่ตัวในเกมนี้ที่มี cri damage นะครับจากการ awake ให้ตัวเองสำหรับไอเทมสวมใส่แนะนำก็จะมีอยู่ สอง เซตนะครับ ก็คือเซต cri damage กับเซต speed นะครับ เพราะว่าตัวนางนะมี cri damage ที่ค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นนะครับ ด้วยมี awake แล้วได้ cri damage เพราะฉะนั้นใส่เซต cri damage เข้าไปนะครับ ก็จะได้ cri damage มามากกว่าตัวทั่วไปนะครับ มันก็เลยคุ้มๆนะเซต cri damage หรือไม่ก็ใส่เซต speed ไปนะครับ เน้นไวๆออกก่อนนะครับ เพราะนางเป็นตัว burst นะครับ ไม่ใช่ตัวยืน ส่วนอีกเซตหนึ่งเซตรองก็แนะนำแรงๆก็เป็นเซตเจาะเกราะนะครับทำให้ skill สาม จากที่เจาะเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะกลายเป็นเจาะเกราะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แรงขึ้นไปอีก หรือไม่ก็ใส่เป็นเซต immune มาป้องกันตัวเองก็ได้นะครับ แต่ในยุคนี้มันเป็นยุคที่พวกตัวเปิดลบ buff เยอะแยะนะครับ อย่างรันเอยเคอร่าเอยลีเลียแสงเอยเยอะแยะไปหมดนะครับ ออก immune มันก็ไม่ค่อย ได้ใช้งานคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะงั้นก็เอาแรงไปเลยนะ ส่วน stat ผมจะประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่ามี cri rate อยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ speed ค่อนข้างช้าเลยนะครับ แต่ผมจะทดแทน สอง ค่านี้ด้วย artifact อันนี้นะครับ ก็คือจะได้ critical ตรงนี้มาฟรีๆเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมกับตรงนี้แล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้ามีใครก็ตามที่ถูกฆ่าก็จะได้เร่งเกรดมาตัวเองอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะแก้ปัญหา speed ตรงนี้ช้านะครับ โดยแน่นอนครับ ถ้าจะเล่นแบบนี้ก็ต้องไปกับทีม speed นะครับ ทีมที่เน้นฆ่าก่อนให้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้เร่งเกรดตัวเองขึ้นมานะครับ ไม่งั้นก็ไปเล่นอ่ะเซตอื่นดีกว่านะครับ อันนี้มันช้าไปนะ โดยทีมที่จะไปกับ Jack-O ได้ดีนะครับ ก็พวกตัวเปิดไวๆที่มี skill stun อย่างเช่นลินมืดนะครับ Assassin โคลิมืดนะครับ หรือจะเป็นรันก็ได้นะครับ ตัวไวๆนะที่ลบ buff เอาให้ยืนหลังรันก็จะได้ buff โอกาสที่จะ stun ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้นมันโจมตีสี่เป้าหมายนะครับ ก็มีโอกาสที่น่าจะมีสักตัวที่ติด stun นะ วัดดวงได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นเพล่าก็ได้นะครับพวกนี้ หรือจะไปกับทีมถึกก็ได้นะครับ เอา buff ให้พวกตัวแถวหลังเราที่เป็นพวกเคาน์เตอร์นะครับ อย่างเลมเบลเลียน ขอแค่พวกนั้นมันสวนแล้ว stun ก็ได้เล่นเกรดทีมไปตัดเกรดฝั่งตรงข้ามก็ได้แล้วนะครับ เพราะงั้นเป็นหนึ่งในตัวที่ไปได้ทั้ง สอง รูปแบบทีมเลยนะ ไปได้ทั้งทีมถึกแล้วก็ทีม speed เลยนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเก่งเลยนะครับสำหรับ พี วี พี ส่วน Artifact ที่เหมาะกับนางมากที่สุดผมว่าน่าจะเป็น Artifact อันนี้นะครับ ก็คือจะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีหนึ่งเป้าแรงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าฆ่าศัตรูได้ก็จะได้เร่งเกรดทั้งทีมเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Artifact ที่เหมาะอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับนาง รองลงมาก็จะเป็น Artifact ของตัวนางเองนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะทำให้ burst damage จากศัตรูที่ติด debuff แรงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ใส่ให้นางได้ดีเหมือนกันนะครับ Artifact อันนี้ หรืออีกอันนึงก็เป็น Artifact อันนี้นะครับ ได้ crit damage แรงขึ้นแล้วก็ขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน หรือถ้าไม่รู้จะใส่อันไหนดีๆนะครับ ก็อันนี้เลยครับ Artifact มาตรฐานนะครับ ที่ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่อันนี้นะครับ ก็ทำให้ burst damage ได้แรงขึ้นไปอีกเหมือนกันนะครับ โดยรวมนะครับ Jack-O ก็เป็นตัวที่เหมาะกับ พี วี พี โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยน่าจะเหมาะไปกับทีม speed มากกว่านะ ด้วยความที่นางสามารถหวัง stun เพื่อเร่งเกรดทั้งทีม แล้วก็นางต้องไปฆ่าศัตรูก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ skill แบบคุ้มๆนะฆ่าศัตรูได้ก็ได้มา extra turn มาโจมตีจาก skill หนึ่งแล้วก็ทำให้ตัวเองซ่อนตัวนะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นสนุกเลยนะครับตัวนี้ และด้วยความที่มี passive ให้กับอัตรา stun ให้เพื่อนของเราคนนึงแบบสอง turn ที่ลบไม่ได้นี่ เอาไปให้เลมที่แบบ turn ช้าๆ ยืนนานๆ อยู่เคาน์เตอร์นานๆ เรื่อยๆ เคาน์เตอร์ที่เป็น เอ โอ อี แล้วติด stun ด้วย น่าจะโหดเอาเรื่องเลยนะครับ แค่เอามาแจก buff ให้เลมก็เก่งแล้วนะครับตัวนี้ หรือแจกให้เบลเลียนที่มัน skill หนึ่ง เอ โอ อี แล้วก็มีโอกาสที่จะ proc skill เอ โอ อี อีกรอบแล้วน่าจะสวนแล้ว stun ยับๆเลยนะ เรียกว่าเอามายืนแจก buff ก็เก่งแล้วนะครับสำหรับโหมด พี วี อี ก็เฉยๆนะครับ ก็เป็นตัวเป้าเดี่ยวที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับ จริงๆ ด้วยความที่ skill มันแรงเนี่ยอาจจะไป one shot หันก็ได้นะครับ อย่าง one shot โกเลม แต่มันก็มีโซที่เป็นตัว one shot โกเลมที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็เป็นตัวที่เหมาะกับ พี วี พี โดยเฉพาะเลยนะครับ โอเคครับผมก่อนจะไปรับชม gameplay ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม
All right. Show me what you can do. I'll show you the path to victory. I always give my all. If you won't step back, I'll slash your justice in two.
It's time to bloom. Let's subdue them all at once. Go now!
Let's join forces.
I swear. I won't miss. Rain down, Sword of Flowers!
トリックはトリートエディション君をヘッチュー
あら
You dare stop me? It's time for an execution. Huh? Ha!
How weak.
Follow the light of truth.
It's time to bloom.
If you wish to die, may you be punished by our rage.
I'll take down anyone who interferes with me. I'll level the playing field. All right. Show me what you can do. Whether you win or lose, it's determined in an instant.
Your life ends here. I will open the doors to hell.
May I help you? Uh? Oh, I swear. It's way too hot, humid, and noisy here. But I never did like the sea.
ファニーハロウィン。きついのエディショントリックはトリート。油断した。
Careful, please move aside. I will deliver unto you.
Your salvation.
I always give my
Finally, we can return to...
How should we do this? I'll show you the path to victory. I'll take down anyone who interferes with me. Whether you win or lose, it's determined in an instant.
I'm by your side. I swear. Huh? Let's subdue them all at once. I'd like to return now. I'm putting an end to this.
How should we do this? Shall I get serious now? I'll take down anyone who interferes with me.
How incompetent. The fun ends here.
Trust in your own will.
Stay focused.
You're trembling. Those seeking revenge must pay the price.
I swear. I didn't think they'd follow us all the way here.
I won't miss. Rain down, Sword of Flowers!
I won't stand down.
On behalf of the Creator, I will deliver judgment.
All I can give you is death.
Your fate lies on the tip of my sword.
All right, show me what you can do.
You dare stop me?
Well, I'm left with no choice.
Let's subdue them all at once.
君をゲッチュなんてね。
ちょっと強引に行くわね。
トリックはトリート。はい。
I always give my all.
Finally, we can return to our mission.